สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคน ที่ติดตาม ช่อง YouTube เทอดศักดิ์ไปปะ เพจ เทอดศักดิ์ แฟนเพจ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ครั้งต่อไป ขอบคุณล่วงหน้า ที่กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวมื้อนี้ สิพาพี่น้องไป เฮ็ดหยังติดตามครับ กำลังขับรถไปครับ กลับรถก่อน กลับรถสักแป๊บก่อน โอ้เต้นรถเมื่อสองแต่คันงามพี่น้อง ติดตามติดตาม โอ้รถทัวร์ เยอะเลย คลิปผมก็สิมีหลายอย่างหลายแบบให้เบิ่งครับ พี่น้อง ติดตาม ไว้โลด มีหลายๆอย่างให้เบิ่ง สิมีซ่อมรถแน่เคี่ยวปาล์มแน่ ไปนู่นไปนี่ครับหลายอย่าง ฮอดแล้วพี่น้อง นี่สิพามาพ่วงแบต ฮะ
นี่
เอากุญแจคันเหรอ
บัวมันเสียกันยังวะ มันตีบ
มันสุดเลยตัวนี้
ถ้าเก่าเขาอันนั้นปีกไว้
อันนี้มันดินได้
เออ
มันเลยบ่ชาร์จ
อืม
เฮ็ดจั่งใดพ่วงไปก่อนบ่
บ่อนปกติมันสิมีแนวตอกไหม
โอ้
ไอ้ที่ว่าเขาเรียกออกเขี้ยวไหมแหลมๆนะ
โห
มันจิ้มไว้บัดนี้มันไปใส่เลย
รูดออก
ไม่ใช่หรอนะ
เอาตะปูใส่ นั่นเด้
ตอนนี้เราใส่
ตะปูใส่ขวา ขวรวมไฟบ่ชาร์จ อับอายประชาชน
ดีดี ที่ว่าดีๆ จบแบบเท่ๆ
จบแบบเท่ๆเอาคือเดี๋ยวใส่ทางนี่เออ ตอกลบ ขวรวมไฟบ่ชัด แบตหมด ทันมึง
ผมคือโต
รวม
อะไรวะ
ต้องไข่งะออกอีก ดึงออกก่อน เออไข่ออกก็ไหลงะออก ไปคว่าง งามันออก เออ งามันออกพอได้สอดตะปูตั้งขังเออ เอา เอาสอดตั้งพี่ก็ได้
ต้องแหลมๆตรงนี้ปลายแหลมๆไปเถอะ
เอาตอกลง
ไปไปไป ได้ไหม โอ้ย
อืมเอาตะปูตอก ปานรุ่นหกล้อโบราณเอาเลย
อะไรฟิวด้วย
อืม เอาคันบัดนี้
ได้หรอ
ติดก็ติดบ่ติดก็ติด วีโก้ ดี โฟร์ดี
เฮ้ยติดว่าติดว่าดีๆเนาะ
เครื่องมือเราเยอะ แจ๋ว
ขาดฮัลโหล
โอกาสดอก มันสิรวมอยู่ก็ แน่นแล้ว ครับ
โอ้ยจะมีมึงเนาะ
ยังบ่ทันได้ติดพี่น้อง ให้มันชาร์จจักหน่อยก่อนบ่ แบตก็ไม่อยู่เด้อพี่น้องแบตเพิ่งเปลี่ยน เดี๋ยวมันชาร์จจักหน่อยก่อนมันสิเข้าอยู่ บ่ติดกับ
เรียนไม่ได้เดือนนี่ มันกั้นมันก็ บ่เคยขับ
อันนี้ก็ขึ้นที่ไฟเลย
นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้ คือว่าใดมันก็อืดจะโดนเราเรื่องใด
ยังบ่ทันได้ติด เดี๋ยวมันชาร์จก่อน ลูกนี่ก็สิได้เปลี่ยนแล้วนี่ โดนเลยได้นี่พุ่นน่ะแต่ว่าสองหกสิบเอ็ด
ผมผมเห็นได้สองปีกว่าเลย วันบ่ใคร
เบิ่งแต่มันดำมันพ่วงขึ้นไปยังน้ำกันมันฟดเลยเนาะมันเดือดเลย
นี่เดี๋ยวมันอุ่นอยู่ไหมนี่
นี่
นี่มันอุ่นแล้วนี่
นี่แล้ว
เป็นโมอุ่นทานมาแล้ว นี่มันอุ่นอยู่นี่
เปิดเครื่องเสียงได้บ่โดนเนาะหมด
ร้อยสี่สิบห้าเลย
อันนี้อาศัยว่ามันหม้อร้อยห้าสิบโอเค อันนี้สี่สิบห้า
ว่าที่จริงมันลากขึ้นมันอาจจะขึ้นเลย
ได้อืดน้ำติ
นั่นเราได้นี่ได้มีส่วนหลายเลย เพราะว่าที่จริงมันบ่ได้ลากยาวจริงไม่รถนะ มันก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเนาะได้
ห้วยรถสิบกว่าปีเนาะ
อ่าน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดมันเฮ็ดได้อยู่
ล่างใด
บ่แล้วตัวทำมันเบิดมัน
เอาลองเบิ่ง ลองดูดิมันจะติดไหม ยังว่าได้ติดพี่น้อง มันก็ยังสิติดอยู่ว่างั้น
คือมันต้องนั่นนะพวกนี้ใช้ยัง
ตัวนี้เนียบได้หรอ นี่พี่ก็ได้หรอเออ
มันบ่แน่น
เอาอันนี้สปาร์กกันเบิ่งดูมันไฟมันมาบ่นี่ ถอดแล้วมันออก สปาร์กกันเบิ่งดู มาอยู่ ไฟมันหมดคักโพดเนาะ คือยังเอาไปพ่วงของพ่อใหญ่อันนั้นอยู่
ของมันเล็ก
ของพ่อใหญ่อันนั้นในนิคม พ่วงบ่ติด <laughs> มันหมดคักไป
มันเป็นจะขึ้นที่ยังไม่เหลือมันบ่ขึ้น
โอเคครับเดี๋ยว ถ้ามันยังบ่ทันได้ติดต้องถอดหม้อตัวนี้ออกเอาหม้อตัวนั้นมาใส่นี่ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ติดแล้วโอ้โห ติดแล้วพี่น้องติดแล้ว บ่ได้ถอดครับ โอ้ติดแล้วติดแล้วลูกฟุกลูกฟุก โอเคครับ เป็นน้ำขัวรวม
เป็นน้ำขวดรวมหมดแล้วเพราะว่ามันบ่ชัด
อืม ขัวรวมไฟบ่ชัด โอเคครับ